จ้ามาครับจ้าวะนี่ครับมาเล่น Roblox กันครับตอนนี้กำลังเข้าสู่ Roblox โอเคเราเข้าสู่ Roblox แล้วตอนนี้เพื่อนกำลังเล่นแบบต่างๆครับ โอเคไม่ว่าจะไม่เล่นนะ โอเควันนี้เรามาเล่นบอลแบบนี้กันแบบนี้มีคนเล่นอยู่15,000นะครับแนะนำให้เล่นแบบนี้สนุกมากนะครับ ฝึกไปเรื่อยๆฝึกซื้อวีอย่าพึ่งก็ได้ มันดี เสียงดัง
เรียบร้อย
สัดสวยครับจังหวะนี้ยัง
โยนโยน
โอ้ no มาดิวะ มาเลย เฮ้ยไม่โดนยาทุละไม่โดนไม่โดน สวยทางนี้เพื่อนทางแน่ ซัดโหดมาเป็นไรโอเอสเลยจังหวะนี้ครับ เปิดบอลไม่สวยครับ
สวยเลย เช็คแบบบาง
โอ้ครับยิงไม่ตรงนะไม่เป็นไรเอาใหม่ครับเอาใหม่ได้
ของกัญญาณัฐประตูที่ 5 ในซีเกมแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ยิงไป 4 ประตูครับ เป็นอันดับ 4 ของดาวซัลโวไทยในซีเกม
ที่ 9
โอ้อะไร อะไรอ่ะ โอ้ เศร้าเอา สวย ซัดเต็มข้อปุ้งเรียบร้อย โอ้ เก้าสอง โอ้ ลำ วันนี้ครับสับเขาหลบซัดเต็มข้อ เข้าไปเลย แต่ว่าจะตัดที่ตัดที่ตัดที่เราเลยใช่ มากันต่อ อะไร แซมมี่รับบอลสับขาลงหนึ่งทีแต่ไม่ซัดเต็มข้อเรียบร้อยครับยังครับ สับขาลงไปหนึ่งทีโดนซาไลครับแต่วันนี้แซมมี่ได้บอลครับสับขาลงหนึ่งทีซัดเรียบร้อย โอ้โห ต้องดูครับต่อนี้ โอเคพี่กูเกิลก็เข้ามาได้นะแต่ว่าไม่อนุญาตให้เข้า พัดโอ้โหเจอสองเพื่อน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ หวานก็รอเกี่ยวเอามาสู้หน่อยดีกว่าเอาหน่อยโกงครับ เราแม่ซิตี้ได้บอลครับเพราะว่าโดนยิงแล้ว ได้บอลครับไงครับ ซัดก็ เซฟไม่ได้นะ มากันต่อไปกันต่อซัดโอ้โหเข้าไปเยอะเลย โอเค โอ้ แล้วเปิดให้เขายิงชิวๆเลยแล้วกัน อย่าหวังกันเลยชิวๆอย่าหวังอย่าหวัง แซมมี่ทำไงครับสไลด์ไม่โดนครับซัดไปแล้ว ไม่เข้า ไม่ทัน ซัดครับ ไปโดนสกัดที่ตัวเองครับได้บอลโมงไม่ลงขอบนะครับไม่ตรงกรอบเลยมงไม่โดนครับจะได้บอลอีกที ซัดไม่ทันครับโดนแยกไปก่อน แล้วก็ที่ทำด้วยสับปะโลกไม่ได้ครับซัดตึงป้อปุ้งมาบอกว่าเข้า ดูการหนึ่งทีเป็นไงล่ะ
ประตูไม่ได้เลย เพราะว่าแพ้ไทยไป15 ครั้ง6ไทยยิงสิงคโปร์ไป19 ประตูต่อ5 ครั้งแล้ว
แซมมี่เปิดบอลมาได้บอล นะครับแล้วก็ผมเซฟไว้ได้ สับปะโลกไม่สวยครับ แซมไม่ได้ครับแซมไม่ได้บอลสับปะโลกหนึ่งทีทำด้วยเตะเบาๆ เตะบอลออกไปก่อนครับแต่ว่าผู้รักษาประตูได้บอลเพราะว่าเตะเลย
ก็ได้
ซัดเต็มข้อไว้ไหนไม่รู้ครั
อารมณ์แบบ
บ
อันเนี้ย
ติดเลยนะครับ
ไม่ต่างกันเลยมาสองเบอร์สองทำไม
ดูนะผมกระโดดผิดทางโทษที ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันอยู่แล้ว โดนผลัก แต่ผมพ่อโอ้แน่นะครับโดนแล้วเป็นซึกจักเลยนะ ไม่ใช่แล้วมันก็มันไม่ตึงดังเลย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา นะครับ แมนซิตี้ได้บอล สไลด์มาให้มันไม่ซัดไกลครับ ไม่ทันครับซัดไกลไม่ตรงกรอบด้วย
โบได้ ทีมชาติไทยซอรี
ผมเปิดบอลไปครับเปิดบอลมาโอ้ ไม่ลงอะไรเลย โอ้โทษทีครับตอนนี้เกมแหลกมากครับยิงไม่เข้าครับเกมไปแล้วโอ้โหตายแล้วแอ่งไง ต่อไปเป็นแมนซิตี้ที่แพ้จากอาร์เซนอลไปแข่งกับ ยูเวนตุสนะครับยูเวนตุส จุดสูงจะไปเล่นนะครับ
ส่วนนาตาลีเนี่ย23ครับ ต้องนับเนี่ย
มันอยู่กับ
4 ปีเลยครับแบ็คซ้ายตัวรุกริมเส้นฝั่งซ้ายของไทย
ใครวะเนี่ย เรื่องของแพ้ ไม่น่าไหวฝั่งเขาคนเยอะ
ชอบชอบชอบ
ดูดิเนี่ยโอ้แพ้แน่ๆเลย
มาเล่นนะครับ แต่ว่าพอมัน แรงไปนิดนึงครับ
เรียบร้อย
เชลซีสูงเลยครับ
เรียบร้อย โอ้โหกูซื้อไม่ได้ไม่เป็นเอาใหม่ครับผมซัดไกลให้ครับ
ไม่มีใคร เองติด บอลอีกแล้ว
เพื่อนได้บอลซัดเท้าข้อเรียบร้อยแอสซิสต์สวยงามอยู่เลย โอ้โห ไม่ได้เอาตัวไปตีดีกว่า เล่นบอลครับ อะไรไม่ได้ครับ โอ้โหยิงบอลแค่นี้รับไม่ได้หรอ ไอ้บ้าไม่ใส่ ไม่เป็นไรเพื่อน แต่เดี๋ยว โอ้ยทำไมไม่เข้าเลยไม่เอาไม่ตรงนี้เลย เพื่อนเอาไม่ต้องมาสนใจหรอกว่ามันจะประกาศขนาดไหนฉันไม่สนหรอก
คืนมาได้หรือเปล่าเอาคืนมาได้
แต่ฉันสนว่ากูมันจะกากขนาดไหนมากกว่า
เป็นบอลออกครับ
เรียบร้อยครับโดนแล้วโอ้ยยังไม่โดนครับกันตกจักรยานอากาศจะสวย ฉันผู้สัมผัสแล้วยังชีวิตจะโดนเลย
ไปเซตใหม่ครับ
พักไกล โป้ ไม่เข้าครับไม่ตรงกรอบนะครับ
ไปที่สุนิสาอีกแล้วครับ
สูงเที่ยงครับ โอ้ยชัดไม่ทันครับโดนยิงแล้วไม่นะ โอ้อะไรอ่ะไม่แฟร์เลย เฮ้ย นี่มันเป็นร้อยยวนด้วยเจ๊เจ้าตุ๊กตา399984ที่ด้วย
ข้างหน้าไม่ได้เรียนนะครับคือฟันด้วยกันแต่ว่าไม่ได้เรียนเอก มีตัวช่วยเกมบอลแล้วก็พอจะสวนทีก็สวนไม่ทันเลยครับ
เรียบร้อยครับตีเสมอเลย ไม่ได้จะรับไหนกันมากผมยังไม่เกิดโคตรเหนื่อย
ขึ้นครับ
ไม่เกิดโคตรเหนื่อย
มา บล็อก
ยิงเรียบร้อย โอ้ยยังว่ะ ไม่เชื่อซัดไกลไม่ทัน โอ้ยน้องกู ไหน
อุไลพรนะครับ
ครับแป๊บนึงครับเล่นบอลก่อนครับ
เรียบร้อย
2-0ครับ ไม่เห็นใจ3-2 3-2
เนี่ยมันโดนอีกตัวนึงยืนอยู่หน้าประตูเปลี่ยนทางเข้า
เอาเลยครับจังหวะนี้เซกาครับเซกาครับยิงไปแล้วครับไม่เข้าครับ
โผล่มาแล้วมีวิ่งโฉบเข้าไปพอดีนั่น
เอา ไม่เข้าเลยไงจาน
น่ะ
มา
โหแม่เดินบังไม่เห็นเลย
เช้านี่
น่ะโผล่เข้าไปโดนเปลี่ยนทางเข้า
ทางเข้าไปเลยครับ
ซัดไกลไปไหนวะเนาะ
น่ะ
เออ
กาบอลเลยอย่าฮ่าฮ่ามาครับจะให้บอลใครครับ
ไม่มีก็ออก
แค่ยืนเฉยๆเหรอ
เฉียวที่ศีรษะด้วยนะครับ
ไม่
แต่ว่าไม่ได้มีการฟาวล์ก่อนที่บอลจะเข้าประตูนะครับก็ทำให้ทีมชาติไทยนำห่างเป็น2-0เลยครับ
มันตก
อ้าวอะไร
จากลูกยิง
สอง
อ่ะจ้าผมยิงไปแล้ว
แหลมเงิน
แล้วก็ไม่ล้ำหน้าด้วยเพราะว่ามีตัวผู้เล่นของ
นี่เฮ้ยใจเย็นๆครับพี่
จังหวะ
ตัวสุดท้าย
ยาย
บอลไปนะครับ
ยืนอยู่เสาประตูเลย
ไม่มีปัญหาครับนาที18ทีมชาติไทยนำสิงคโปร์เป็น2-0ครับ
ตอนนี้ครับไปดูอาการของทางกาญจนา
แล้วซึ
ว่า
ซึ
เป็นอะไรมากหรือเปล่าแต่นี่ครับที่
สวย สวยสวยครับไม่ยิงครับช้าเกินไปครับ
ปากับเธอนะครับ เป็นรับชูครับ
สกัดไว้ได้โม่นะครับ
ลุกขึ้นมาได้แล้วนะครับ น่าจะเข้ามือ
ไม่ตรงกรอบเสียดายมาก
กาญจนาพร
โดนกระแทกจากข้างหลังด้วยนะครับ
นักกีฬาฟุตบอลไม่ดูบอลเลยดูแต่เกมเลย
เกมหนูเกมบอลนะพ่อ
จังหวะที่ต่างคนต่างวิ่งเข้าหาบอลเลยครับแล้วก็มองไปที่บอลนะครับ ไม่มีการ
บอลเลโก้อะบอลเลน้ำมัน
เรายังไม่เห็น กาญจนาพรนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
โป้งเรียบร้อยแล้วเราตีเสมออีกเลย
ไม่ตื่นแล้วนะครับ
โอเคละพอแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะเอาไฟต่อนะครับไม่ติดตามก็ที่ไปกันใหม่ที่เก้านะครับเดี๋ยวไปกันต่อ
20 นาที เราอยู่ตรงนี้
นี่ครับยืนอยู่ข้างสนามนะครับการจนาพรก็ยังเรียบร้อยครับรอสัญญาณจากผู้ตัดสิน
มันสามารถ ยิง จบแล้วครับ ยังไม่จบครับ
ดูกันต่อครับ20 นาทีแรกทีมสาวไทยขึ้นนำไปแล้วนะครับ2-0
ส่งบอลให้เพื่อนไม่ได้ครับเพื่อนเหมือนจะทะลุครับแต่ไม่เป็นไร
อรพินจะยัดเข้าในให้กัญญาณัฐยังไม่ได้ครับแต่บอลกลับมาที่อรพินอีกครั้ง
เปิดไปครับ ไปไหนวะ
มาที่อุไรพรเปิดเข้าใน
ป้า ไม่
หลัง
จะให้กัญญาณัฐครับโอ้โห
มีบอลครับโอ้ยยังครับ
ไหวเดียวเลยครับ
ผมคิดว่าจะซื้อไม่ได้แล้ว
บอล เคลียร์ออกมาก็ยังเข้าทางสุนิสา
ตายครับ
กัปตันเห็นยังกองหน้า
เข้าทาง
ฮะ
เห็นยังกองหน้า
นี้เพชรกลับมาที่
ไหน
เห็นสไตล์การเล่นของเขาหรือยังกองหน้า
สุภาพรครับ นี่ครับกาญจนาพรลงมาได้แล้วครับ
นั่นไง
คือผู้เล่น ที่เหลืออีก10
อุไรพร
คนน่ะ
ที่คุณ
อีก9 คนในทีม
ยัดเข้าในอ้าวทะลุช่องไหลนาฬิกาโดนเสียบครับโอ้โหแล้วเป็นฟาวเลยครับเจ็บหนักหรือเปล่า
จะส่งบอลให้กับกองหน้าตัวเดียวเลย
ครับจังหวะนี้
เพราะฉะนั้นกองหน้าจะต้องสปีด
ยังไม่จบ
เป็นนัสรีนะครับที่
เยอะมาก
ไล่ตัดเกมใส่อเมริกาครับดูจังหวะให้มาตรงนี้ถือว่า
นั่นครับ ชัดไปครับโป้งยังไม่
โอ้
หล่อแล้ว
จบครับ
โห
นะครับโอ้โห
จักรยานกัดใส่ยังไม่
ชัดเจน
ไม่โดนบอลเลยครับเท้าขวาของนัสรีนะครับไปเกี่ยวข้อเท้าซ้ายของ
ได้ครับ ผมบอลตัดไปก่อนครับ ได้บอล
อันนี้ต้องไม่เหลือง
อเมริกา
จะเตือนเฉยๆนะครับยังไม่มีการแจกใบเหลืองนะครับนี่กันแล้วก็ขอโทษขอโพยกันครับ ตามไม่ทันจริงๆครับเลยต้องเตะครับโอ้โห
โอ้ย โอ้โหจักรยานกัดไม่ได้ครับมึงตีมึงพุ่งมึงตีแข่ง
ให้บอลมาดีด้วยเลยครับ ตรงกลาง ไทย
จังหวะนี้ครับ
อรพินนี่ให้มาเป๊ะเลยนะครับแล้วก็ดู
โยเรียบร้อยครับโรนัลโดโอ้โหเป็นครับผมเห็นด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดที่ผมไม่มีอะไรก็จะไม่ได้นะ
ไม่ถึง
จะไม่ได้คือแต่ว่าแต่ที่หนึ่งที่แต่ว่าโอเคไม่เป็นไรผมจะได้เงินมาจากที่จะไปโดนเหมือนกัน
สุนิสากับทาง
มาด้วยแค่ถึงนะครับ
แต่เรื่องของ
ไม่เป็นไรครับ เพื่อนไม่เขาไม่เล่นผมก็จะเล่นเองนะครับ
ยังเคลียร์ออกมาได้
นี่ครับ
แล้ว
ไม่ได้ครับ เอาใหม่ครับ ส่งบอลไปครับ ได้บอลนะครับจังหวะนี้ทำไงครับ
บอลกลับหลัง
ซัดเลยครับ ไม่เข้าครับ
เพราะว่า
ยิงก็สไลด์อีกทีแย่งบอลสไลด์นะครับซัดเรียบร้อยครับโดนต้องไปเลย
รู้สึกว่า
ได้ ไม่ตี ระยะกันดีกว่า
รู้ว่า
ดีกว่านะ
ให้
ระยะอากาศป้อง
ตัวนั้นแหละ กินพลังงาน
ยิงสวยครับ แต่ว่าไม่เล่นไม่ค่อยสวยนะครับจับระยะอากาศไม่ได้นะ
กระดูก
จับระยะอากาศไม่ได้
เป็นแรงกัปตันทีมนะครับ
ซัดไกลไปไหนวะนะ
เนี่ย
ถ้ามันแบตตัวมันก็บอกได้อยู่
ไม่เข้าจา
ยังเป็นบอลของทีมสาวไทยนะครับ
น ป๋อง
ตัวเขาให้แบตมาลูกเล็กแบตเพิ่ม
ฮีฮีหอหอหอ ฮีฮีหอหอหอ เดินชิวๆเหมือนที่จ้าจากระยะอากาศหนึ่งทีให้ร้องเสียงปกไป เออชิวตุ้ย อีปั๊บ อีปั๊บ
หวานเหรอ
ฟ้าใจโป้งเรียบร้อยอย่าง โอ้ยแหลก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 ใจโป้งไปไหนวะน่ะ
แต่เกมจากอินโดนีเซีย
โอ้ตายแล้ว โอ้ย
แล้วก็ตะวันออกไปครับ
ก็แย่กัน โอเคครับเจอกันคลิปหน้านะครับเป็นดีครับบ๊ายบาย